สวัสดีครับผมมาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับช่อง Bigkukkuk ในเกม Line Ranger กันนะครับ ก็วันนี้เราจะมารีวิวพ่ออดัมกันนะครับ ก็ มนุษย์คนแรกของโลกอดัมนะครับ status ก็ พลังโจมตีกาย 1 ล้านนะครับ พลังชีวิต 10 ล้าน ก็ถือว่าเยอะเบิ่มๆมากเลยนะครับ มากกว่าตัว 9 ดาวสมัยนี้อีกนะครับ ถ้านับในเลเวลล่างเดียวกันนะครับ ก็ อัตราการหลบ skill ไม่ได้มีเลยนะครับ เพราะเป็นสายพลังนะครับ ต้าน skill มี 30%แม่นยำทักษะมี 20% นะครับ เหมือนจะ nerf ไปเมื่อก่อนมี 25% นะครับเนี่ย เวลาในการสร้าง Ranger ในร่าง Ultra จะอยู่ที่ 4.5 นะครับ ก็แร่ธาตุก็ถือว่าเยอะใช้ได้เลย 1,600 นะครับ แต่ว่าเราใส่ลดแร่ 2 จุด ก็จะลดได้มาระดับหนึ่งเลยนะครับเนี่ย ก็ skill 1นะครับ ยกเลิกอมตะศัตรูสร้างความเสียหาย 2,800 ทำให้ศัตรูชนะชะงักด้วยนะครับ stun นั่นเอง skill 2ก็จะเป็น skill buff นะครับ เพิ่มพลังชีวิตเกาะเลือด 300% นั่นเอง แล้วก็หลบทักษะ 40% วิ่งเร็วนะครับ ก็มันจะช่วยดันระยะได้ดีเลยสำหรับคู่ต่อสู้ของเขาในวันนี้ ทุกคนก็น่าจะเห็นจากปกคลิปกันแล้วนะครับ ก็คือ ตัวอวยของเกมในช่วงหนึ่งเลยนะครับ เนี่ย ผมก็จะสู้กับ คุณสุทธิศาสตร์นะครับ ขอบคุณที่ เอาตัวนี้มาจัดให้เรานะครับ ก็เราจะดูกันเลยว่าเอ้ย คูณหนึ่งก็พอละเดี๋ยวคลิปจบไว โอ้โห เขาเปิดมาเขาก็แช่เลยนะครับเนี่ย เขาออกมาเป็นกองทัพเลยนะครับ <laughs> ก็คือแมตช์นี้ไม่มีการโกงใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกด item ตาม bot นะครับ <laughs> แมตช์นี้สูสีมากเลยนะครับ เพราะว่าเป็นชาติเดียวกันนะครับ skill คล้ายๆกัน แต่ว่าเมโลดัสจะโกงกว่าตรงที่ skill 2 จะมีต้าน skill นะครับ ซึ่งมันจะรับ damage จากพ่ออดัมเราลงนะครับ แต่ว่าพ่ออดัมเราตีหนักนะครับ มันก็ช่วยทดแทนทางด้านนี้ ก็ถือว่าสูสีกันพอสมควรเลยนะครับ เขาพัดมาแล้วก็พัดกลับนะครับ แล้วก็ตุ้ม เป็นร่าง Ultra ทั้งคู่นะครับ ผมอยากให้มันเรียกมาไวๆ แล้วก็สร้างกองทัพกันไวๆนะครับ จะได้แบบดูสนุกสนุกนะครับ เหมือนนักเลงตีกันอะไรอย่างนั้น ก็เมโลดัสก็เท่มากเลยนะครับ ในการ <laughs> พ่อดำเราก็ stun ไปแล้วครับ แล้วก็โอ้โหเมโลดัสไม่ได้ขยับเลยครับเนี่ย พ่อดำเราออกมาเป็นล้านตัวเลยนะครับ มีตัวเดียวนี่ก็ตบสุดได้แล้วนะครับ อันนี้มีล้านตัวอดัมจะไปเหลืออะไรนะครับ <laughs> อดัมก็จะมี status ที่ไม่ใช่เมโลดัสก็จะมี status ที่เก่ากว่านะครับ อดัมเราก็จะได้เปรียบในด้านนั้น ตู้หู ก็คือเท่าเทียมมากเลยนะครับเราไม่ได้มีการโกงอะไรเลยนะครับคุณสุทธิสาร <laughs> เกียร์ฝั่งนู้นก็ไม่ใช่ขี้ๆนะครับ แต่ผมเปิดเกียร์เขาให้ดูนะครับตอนจบเกมแต่ว่าในตอนนี้นี่พ่อดำเราได้เปรียบมากๆเลยนะครับเนี่ยเมโลดัสติด stun ไปเป็น <laughs> เมโลดัสตุยไปหลายๆตัวแล้วนะครับเนี่ย ทางอดัมเราก็จะ stun แม่นกว่านะครับเพราะว่า เราใส่เกียร์โดนแน่น้องนะครับเพิ่งสุ่มได้สดๆร้อนๆเมื่อกี้200 ปี้เลยนะครับเนี่ย ก็เป็นเพิ่มโอกาสครั้งสุดท้ายนะครับ สำหรับใครที่ถามมาว่าอดัมควรจะใช้ร่าง ultra หรือ hyper ดีผมว่า มันขึ้นอยู่กับเกียร์เรานะครับถ้าเกียร์เราโหด แบบลดแร่เยอะๆนะเพราะว่า ultra มันจะใช้แร่เยอะกว่า hyper ใช่ไหมแต่ว่ามันจะเรียกไวกว่าก็ ถ้ามีเกียร์ลดแร่แบบ2ชิ้น3ชิ้นขึ้นไป3จุดอะไรอย่างนั้นอ่ะก็สามารถใช้ร่าง ultra ได้นะครับเพราะว่ามันจะปล่อยมาเยอะกว่าแล้วก็สามารถทำ stun ได้ดีกว่าร่าง hyper นั่นเอง ร่าง hyper skill hyper มันไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ก็เป็นเจาะเกาะความว่องไวนะครับ อาจจะเอามาตบเลมได้แต่ว่ามันไม่ได้ตบได้ขนาดนั้นนะครับก็ใช้ร่าง ultra ก็อาจจะดีกว่านะครับทางด้านการใช้งาน พ่ออดัมเราก็ตายบ้างนะครับเท่าที่ผมเห็นมีวิญญาณลอยขึ้นอยู่เมโลดัสก็ stun แม่นจริงๆ <laughs> เหนื่อยมากเลยครับเนี่ย <laughs> แต่เมโลดัส skill แอนิเมชันการไล่ skill อะไรอย่างนั้นนะมันจะไวกว่าอดัมนะครับ แบบฟันดาบมาฟึบอดัม stun เลยอะไรเงี้ยอดัมมันจะต้องแบบต่อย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 แล้วค่อยเตะถึงจะ stun นะครับอะไรอย่างนั้น ก็ เหมือนจะเห็นผลกันแล้วนะครับว่าแมตช์นี้ใครจะเป็น ผู้ชนะกันนะครับ ทุกคนเชียร์ฝ่ายไหนกันบ้าง เดี๋ยวผมว่า <laughs> แบบ คนที่เชียร์เมโลดัสนี่ร้องไห้นะครับแต่ว่าเมโลดัสก็เก่าจริงแหละผมว่า มันควรจะมีร่าง9ดาวมานะครับแบบ collabo ในแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะแบบกลับมารอบ2อะไรอย่างเงี้ย เมโลดัสร่างปีศาจอะไรอย่างนั้นนะครับ ก็ ลุ้นกันเอานะครับว่าเมโลดัสจะมี กลับมาอีกครั้งหรือเปล่านะครับ <laughs> ก็ผมว่ามีโอกาสสูงเลยนะเพราะว่ามันเป็นตัวลูกรักทาง หลายๆคนเลยนะครับแล้วเกมก็อาจจะเห็นทางจุดนั้นก็แบบอาจจะเอามาดูดเงินนะครับแต่มันจบกันนานจริงๆนะครับเนี่ย แต่อดัมเราก็เป็นมนุษย์คนแรกของโลกที่สามารถที่เป็นตัวแทนของมนุษยชาติเลยนะครับสู้กับ ลูกชายของราชันจอมปีศาจเมลิโอดัสนะครับ ตู้หู <laughs> ไม่รู้พูดอะไรแล้ว แต่ว่าแบบต่อยกันมาแบบฟ้าผ่าเมลิโอดัสก็ตุงอยู่นะครับเนี่ย ก็คือฝั่งนู้นเขาใส่เกียร์ปล่อยตัวไวไงเราก็ใส่เกียร์ปล่อยตัวไวมาสู้นะครับมันก็เลยออกจะสูสีกันนิดนึงนะครับ ถึงแม้เราจะแบบเหนือชั้นกว่านิดนึงอะนะเพราะว่าเราเป็นตัวใหม่ แต่ผมว่าอดัมร่างสีฟ้าก็สวยดีนะครับเนี่ย <laughs> ผมชอบใบไม้เขาอะแบบมันเข้ากับสีฟ้าดีโอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ match point ในครั้งนี้นะครับก็เป็นของชัยชนะก็ตกเป็นของอดัมนะครับนี่นะผมส่ง จบแล้วนะครับคุณสุทธิสาร ความเสียหายเราจะแรงกว่านะครับแต่ว่าทุกอย่างก็เหมือนกันเป๊ะเลยอันนี้เขาก็จะมีต้าน skill นะครับที่มันจะโกงกว่านะครับ ไม่ยำทักษะเขาเท่าไหร่เนี่ย48บวก25ได้เท่าไหร่ทุกคนประมาณ70 73ป่ะ ประมาณนั้นนะครับ73 23% นี่ก็แม่นมากๆนะครับเขาก็แม่นอยู่แล้วนะครับ <laughs> ลด cooldown Ranger สำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ขอตัวจากลาไปในครั้งนี้ด้วยนะครับใครชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ